เขาเอาขาตั้งกล้องมาส่งนะคะพี่น้อง ว่าใช้มือเดียว ถ่ายรูปตลอดเลย ก็เลยซื้อ ขาตั้งกล้องมานะคะพี่น้อง แล้วก็ไม้ ไม้ถือแล้วก็ตั้งได้ด้วย จะได้ทำคลิปดีๆมาฝากพี่น้องนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างใน ใช้มือเดียว ใช้มือเดียวตลอดเลย ไม่ถนัดเลยเดี๋ยวนะคะ นี่นะคะพี่น้อง แบบนี้นะคะ ตั้งสาม นี่ค่ะ ได้ถ่าย ตั้งถ่ายรูปหรือทำคลิปดีๆ เวลาทำคลิปก็มือ ถือมือหนึ่ง คือ คลิปออกมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ